พวกผมกำลังจะไปขายทูน่าสลัดนะครับ
ทูน่าสลัดทูน่า corn สลัด
ไลค์กันมาเยอะแล้ว
<coughs> ทูน่า corn สลัดอันนี้ทำเอง
มาดูกันว่าเราจะขายหมดไหมครับไปบุกตลาดลาตีกัน
เฮ้ยทั้งหมดกี่กระปุกวะ
มันมี92
1 2 3
มาครับ ส่งออเดอร์แรกครับผู้สนับสนุนเรา
ออเดอ ร์แรกผู้สนับสนุน
เชิญเข้ามาเราเชิญเข้ามา ขัดกันมาครับ
ผู้สนับสนุน
เชิญเข้ามาเขา
เจ้าเราจะหายวะ
เชิญเข้ามาซะ
ชาโน
มึงลงจากรถได้แล้วเหรอ
โอ้ยอันนี้รัก ออเดอร์แรก
<coughs> พี่ผักมาจากไหนครับพี่นี่ไงเอาอาร์ตนี่ไง
เฮ้ยกระเทียมอะไรครับนี่
กระเทียมไทย
นี่ไงโอ
ตามหาตั้งนาน้เนี่ย
ย
ตามหาตั้งนาน
เอาไปทำอะไรครับผม
เอาไปทำน้ำจิ้มปลาหมึก
เอาไปทำน้ำจิ้มครับ
อ๋อ
เพราะว่า อยากได้กระเทียมไทยแต่ไปดูตลาดมันไม่มี
นี่ไง
มีแต่กระเทียมจีน ไม่ต้อง
มันต้องอันเล็กๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับมีอยู่ตลาดมีแต่กระเทียมจีนได้ใส่แต่กระเทียมจีน เฮ้ยส่งออเดอร์แรกก่อน
พี่เขาอุดหนุนเรากี่กล่องครับพี่
สามกล่องครับผม
อันนี้
6 กล่องผู้ใจดีอ่ะ สุดยอดเลยพี่
น่าจะกินไม่หมดนะดูแล
อันนี้เอาไปแช่เย็นจะอร่อยกว่านี้ครับ จะอร่อยมากๆเอ้ยอันนี้
ต้องใส่ถุงเองด้วยนะครับร้านนี้
ใช่ครับใช่ครับบริการด้วยตัวเองครับ
ไม่มีถุง
สุดยอดจริง
ตอนแรกจะห่อใบตองมานะครับประหยัดโลกช่วยโลก
แน่เนี่ย
ยังวะ ทำไมเขามองเรามองอยากรู้ใช่ไหมมันคืออะไรไหม
มันคือทูน่า corn สลัดอันนี้ทำเอง
เราเน้นเปิดไม่เน้นขายนะครับ
ขายเองครับ
ก็บอกว่าไอ้อย่างนี้ก็บอก
แต่ว่าออกไปแล้ว2ออเดอร์
นี่ไงตั้งโต๊ะแบบพี่เขาเนี่ย
คือทยอยออกไป
นี่ไงถุง
เฮ้ยขโมย
ทูน่าไหมครับทูน่าคอนสลัดครับ
เฮ้ยเที่ยวใครวะ
ไป นี่ไงสาวนี่ไง เอาทูน่าไหมครับ ตัวเอง
ครับ
เห็นไหม เราต้องเดินขายไปด้วย ไอ้เหี้ยพี่เขาแม่งอุดหนุนเรา
พี่เขารอปลาหมึกอะตอนนี้ตอนนี้เราต้อง
ไป
รีบเปิดแล้ว
ก็จะกินของแซ่บใช่ไหม
ปลาหมึก แมนแกติดใจน้ำจิ้มแล้วตอนนี้
เฮ้ย
เราต้องเร่งต้องเร่งทางปลาหมึกมาแล้ว
เขาเชิญมา
เฮ้ยเราต้องบุกไฟก่อน
ตัวเองเอาไหม โอ้ยกูไม่รู้ดิโอ้ยมึงอย่าสนกูดิวะไอ้เหี้ยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
อันนี้เขาเรียกทูน่า corn สลัด
โอเค
ทูน่า corn สลัด
โอเคโอเค
ออกไปแล้ว2ออเดอร์2ออเดอร์6 กระปุก
โอเค เดินขายครับไปรุ่น100 ล้านครับ
เดินขายวัยรุ่น <laughs> ตอนนี้วัยรุ่น200
ไปครับ
7กระปุก
ตอนนี้เป้าหมายเราอยู่ที่7กระปุกให้หมดครับ
7กระปุกให้หมดครับ
เราจะเดินขายเรื่อยๆไป
7กระปุก เดี๋ยวกูถือถุงเดี๋ยวกูถือถุงก่อน
ไปตอนนี้
ภารกิจวันนี้คือขาย ทูน่า corn สลัด ให้หมดนะครับผม7กระปุกที่เหลือ เนี่ย
ไงแม่โอ้อยู่นี่มันเงียบเว้ย อยู่นี่มันเงียบอยู่นี่มันเงียบ นี่มันเงียบ <coughs> มาตั้งไว้ก่อน วัยรุ่นร้อยล้าน มาขอถุง
ยังไงครับ
ตอนนี้เราเพิ่งมานะครับ แล้วก็ไปส่งออเดอร์6กระปุกจากพี่เขาเอา3ก็เป็น6ตอนนี้ก็มาร้านแม่ครับ
ฮัลโหลครับผม ยังเหลืออยู่ครับผม
อันนี้ก็เป็นเฮ้ยใครจะเอา เฮ้ย
อีก2กระปุกแล้วครับผม
อันนี้เป็นเนื้องัวเนื้องัวแดงแล้ว
ได้ครับผมเดี๋ยวผมไปส่งเลยครับ
กับเนื้ออย่างนี้แม่เนื้องัวกับเนื้อหมูเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวผมเอาไปส่งนะครับผม
กับลาบแล้วก็มีบาทน้ำครับ
อีก2กระปุกครับ
อันนี้ผมมาขายทูน่าสลัดเดี๋ยวก็ EP หน้าก็จะเป็นขายปลาหมึกนะครับปลาหมึกแบบตัวละแบบเท่ามือตอนนี้ก็ขอแบบถุงกับแม่กัน <laughs> เราต้นทุนน้อยเราประหยัดไว้ก่อนเน้นกำไร
เอานี่ทวง
อ๋อพอแล้วอ๋อขอบคุณครับ หาข้อมูลก่อนนี่ทั้งออนไลน์ทั้งตัวจริงครับตัวจริงเจอได้ที่ตลาดราตรี
จากเกียร์ปุกอ่ะ
ไกลไกล
ตอน จากเกียร์ปุกวะ
จาก
ประมาณ10 15 16อ่ะ15 16กระปุก
ตอนนี้เหลืออะไร
ตอนนี้เหลือแค่3กระปุกครับตรงไกลๆหน่อย
โอเค
ตอนนี้เหลือแค่3กระปุกครับกับตอนนี้กับคอนทูน่า
หรือเราต้องเดินไปทางโน้นดีวะ
corn salad
เดินทางโน้นดีไหมไปขายนมเปรี้ยวไป
นี่ครับผมแม่ค้าขายอันนี้เขาเรียกอะไร
ขายไหม
อ๋อสายไหมนี่ครับแม่ค้าขายสายไหม
สายไหม มึงโปรโมทให้พี่เขาด้วยอยู่ตรงกลางแยกนะ
อยู่ ที่ตลาดราตรีครับเนี่ยมาอุดหนุนพี่เขาได้นะครับ นะ
ข
20 บาทนี่เห็นไหม
ออนุญาตถ่ายรูปนะครับอันนี้มันเข้ากล้องแล้ว
นี่ครับผมที่ตลาดราตรีครับผมอ่ะ
<laughs>
เนี่ยส่วนเราเนี่ยทูน่า corn salad ครับกระปุก35 บาทครับสั่งกระปุก100 สนใจไหมครับผมอ่ะ
น้อง เอาไหม
เอา
ไม่แลกกันแลกกัน
เอายืนขายตรงนี้ได้ไหม
ได้ไหม
ได้ค่ะ ได้
นี่ครับ ตอนนี้เจอ แม่ค้าขายยาคูบู
มานี่
อ่ะ
เธอ มาเหมาก่อนมาเหมาก่อนเร็ว
เหมาอะไรเหมาอย่าคูใช่ไหม
เหมายาคูเดี๋ยวพี่ช่วยขาย
นี่
จริงเลย
เท่าไหร่ขายยังไง
พ่อค้า
ขวดละ8 บาทขายหมดนี่พี่จะขายเยอะๆขายเท่าไหร่นี่ทั้งหมดนี่แผงนี่
อันจะบาทเลย
เอา หมดแผงไม่ขาย
พ่อค้าทูน่ากับพ่อกับแม่ค้าขายยาคู
หมดแพง20 บาทค่ะคุณลูกค้ามาเลย
เอาถูกเองอาร์ตซื้อ
เออ
ใครไม่ซื้อเราซื้อ
ใครไม่ซื้อเราซื้อใช่ไหม เอาไปเลย
ยาคูไหมครับยาคูไหมครับยาคูดีท็อก
ยาคูไหมครับผมยาคู
ยาคูดีท็อก
อัน นี้แพ็คเท่าไหร่นะ อันนี้แพ็คเท่าไหร่ครับอันนี้
ใช่ครับ
แพ็คจากบาทนะคะ
แพ็ค 20แพ็ค 20 ฮะ
แพ็ค 20 ไม่ มึงหันกล้องไปหาใครล่ะมึงถ่ายถนนทำไมล่ะ
ยายกี่บาทเนี่ยยาย
ตอนนี้ เท่าไหร่ครับตัวนี้อันนี้เท่าไหร่ครับ
ไหม เหนื่อยไหมคะ
แพ็ค40เหรอครับ
เหนื่อยไหมเหนื่อยต้องกินยาคูนะ
ยาคูไหมครับใครมากับ
เหนื่อยต้องกินยาคูนะ
ใครมาจากวิ่ง
อ๋อไปแล้วครับไปแล้วครับ
มียาคูเย็นๆขาย
มึงต้องหนีบหัวมึงเร็ว
ฮะ นี่
หยอกหยอกหยอก
พิกัดอยู่ที่ตลาดราตรีครับอยู่ตร
เหลือเยอะไหมครับเนี่ยเหลือเยอะไหมครับ
งข้างๆเซเว่นนี่ครับ
ไม่เยอะ
ครับของผมเนี่ย อันนี้เป็นทูน่า corn salad ครับผม
หัวหน้าข้าวสลัดครับ35 บาท
ทำเอง 35กระปุกเดียวนี่อิ่มครับ
มัน หุ่นดีมากเลยนะกินเข้าไปจริงๆ
วันนี้เป็น
เดี๋ยวผมมาขายช่วย
อันนี้เป็น วันแรกของการเป็นพ่อค้านะครับ ทั้งสองคนเรา
เอายาคูไหมครับ
อยากคุ้มไหมครับ
ขวดละ8 บาทครับ
ขวดละ8 บาทครับ
เหมา20 บาทได้นะครับ เหมาหมดกล่องก็ได้
อะไรยาคูเย็นๆไม่เน้นขายครับผม
อันนี้เราไม่เน้นขายเราใช่ไหม ไม่เน้นขาย
ไม่เน้นขายของตัวเองขายของคนอื่น มันแม่ค้ารำคาญแล้วกูไม่น่ารู้จักมึงเลย
โอเคไป
แม่ค้าบอกว่ามานี่มานี่
แล้วไปแล้ว
ยายกลับ
มานี่สวน
แม่เขาจะไปนู่น
โอเคอยู่
ทูน่า corn salad ไหมครับผมกระปุก35 บาทครับผมก็ เหลือ3กระปุกสุดท้ายครับผม100 เดียวครับ3กระปุก
เสียงอย่างดีเลย
พูดเจ็บคอตอนนี้
พี่ทูน่าสลัดไหมครับ ดูดิ ไปครับเดินเดินเดินต่อเดินต่อ นี่ไงขายให้น้องเขา ทูน่าคอนสลัดไหมครับ
ทูน่า corn salad นะครับปุก35 บาทครับผมเหลือ
เดี๋ยวไปหาน้องตีตลาดเด็กน้อย
แค่3กระปุกเท่านั้นครับ เก่งจัง
ทำเลดีนะอยู่นี่เนาะ
ดีดีดี
ทำเลดี
รอมัน
เอ้ยสวัสดีครับ
ไม่กล้าออกไง ทูน่า corn salad ไหมครับกระปุก35 บาทครับ
วนมาแล้วผมเดินเรื่อยๆจน
3กระปุกสุดท้ายแล้ววันนี้
ไม่ให้ดูนานๆเลย
<laughs> เดินบนนี้ครับ เฮ้ยเดี๋ยวพี่เขายิ้มน่ารักเนาะ
ใคร
พี่เขาเมื่อกี้
เออ
ทูน่า corn salad ไหมครับกระปุกละ35 บาทครับผมสามกระปุก
เราจะไปไหนอู้อยู่นู่นคนเยอะไป
100บาท เอา 2แก้วครับ
เรีย เฮ้ยนี่ไง
ทูน่า corn salad ไหมครับผมกระปุก35 บาท
<laughs> ขายมาขายกลับเดี๋ยวเอาอันนี้ครับเอานี้
เอา
จอเลยครับจอเลย
จอดเลยก็ได้ครับผม
หิวแล้ว เดินขายเหนื่อยมากเลย
เดี๋ยวนะคะ
ขอบคุณครับ เรามาแบบเที่ยวแบบตลาดราตรีด้วยนะครับ
ครับ ลุย อย่างเดียว
หวาน
ครับ
ไม่ต้อง ตอนนี้ เราขายกี่กล่องนะ
ประมาณเกือบ20กระปุก เกือบ20กล่องอ่ะ
ใช่ไหมตอนนี้ก็ขายหมดแล้วครับ ภารกิจผม
ไปหมดแล้วครับ
สำเร็จแล้วครับภารกิจเราสำเร็จแล้วตอนนี้ ทุ่ม 43นะครับก็มาเรามากี่โมงวะ
มา
6 โมงเนาะ
6 โมง
ก็ประมาณ ชั่วโมงครึ่ง
เกือบ2 ชั่วโมง
โอเค
นะครับวันนี้หมดเรียบร้อยครับผม
เดี๋ยวมาเจอกันครับปลาหมึกครับไป จบภารกิจโอ้ยสุดยอด เอาจนได้